ได้ผัวฝรั่งแก่สบายจริงเหรอ มาอยู่ต่างแดน มีลูกหนึ่งคน ตอนนี้ต้องลุกขึ้นมาทำงานรับผิดชอบเพราะตัวเองมีลูกและลูกตัวเองเลือกที่จะมีโดยที่ฝรั่งแก่ ไม่ได้อยากจะมี นะฮะยายจ๋าเอ้ยน้องขอฝากเรื่องราว ของน้องเล่าสู่กันฟังเนาะน้องอยู่ที่นี่มาก็เข้าปีที่เจ็ดนะคะลูกสาวของน้องได้สี่ขวบเนาะ ผัวฝรั่ง แกก็อายุใกล้เกษียณแต่โครงการของเขาไม่ได้มี โครงการว่าจะไปอยู่ในเมืองไทยนะคะแรกๆตอนคบกันก่อนที่จะแต่งงานมาอยู่ที่นี่ก็สองปี เขาก็ถือว่าโอเคอะถามว่าได้ไหมตอนนั้นปลาบปลื้มมากคิดว่าตัวเองเลือกถูกนะคะผัวฝรั่งแก่มันก็ต้องได้สิมันก็ต้องสบายสิยังไงเราก็ไม่ต้องทำงานในขั้นต้นพื้นฐานความคิดเขาก็ให้เราจริงๆนะคะได้บ้านหนึ่งหลัง ราคาก็เกือบล้านเนาะเออแล้วก็ได้รถหนึ่งคันนะในระยะสองปีเป็นรถปิกอัพเพื่อ ไว้ใช้นะในภาย ปีกว่าๆเนาะ พอเข้าปีที่สองพอไปนะฮะ เราก็มาเดินเรื่องแต่งงานในความคิดของเราเราก็อยากคิดว่าในวันข้างหน้าฝรั่งเกษียณเนี่ยเราก็จะมีโอกาสมาเมืองไทยมีบ้านเป็นของตัวเองที่สร้างในที่ของแม่นะเออแต่แม่ก็แยกเป็นสัดส่วนเนาะ ในครอบครัวของหนูนะฮะ ไว้เผื่อเราไปก็ได้ไปพักแล้วบ้านยายจ๋าบ้านหนูอยู่แถวชลบุรีอ่ะก็จะออกมาข้างนอกหน่อยแต่เราก็มีรถขับเข้าไปทะลอกทะเลได้ฝรั่งก็ชอบนะฮะเวลาไปเราก็จะไปพักอยู่บ้านไม่ได้ไปพักที่โรงแรมเนาะอ่าก็มีความสุขดีนะฮะแต่ก็จะไปอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าแรกๆตอนที่ยังไม่มีลูกตอนที่เรายังไม่ได้ทำงานอ่ะเราไปทีก็นานเหมือนกันนะฮะแต่พอหลังมานี่พอเรามีลูกหลังจากสี่ปีหลังนะคะพอเรามีลูกมาพอลูกสองขวบครึ่งลุกขึ้นมาทำงานทำไมอะไรรู้ไหมอ่ะย้อนเริ่มต้นก่อนเนาะชีวิตเริ่มแรกอุ้ยแฮปปี้ค่ะงานไม่ต้องทำดูแลคนแก่เนาะเออเขาก็ใจดีเขามีบ้านอยู่หลังหนึ่ง บ้านอยู่หลังหนึ่งนะคะก็ไม่ได้ใหญ่โตมากก็ถือว่าโอเคเขามีลูกมีเมียเก่าอืมที่เลิกลากันไปแล้วก็ได้มาสัมผัสและรู้จักคุยกับเขาก็ถือว่าโอเคลูกเขาก็ไม่มายุ่งเห็นมีความสุขก็แล้วไปไม่ดูได้เหมือนยุ่งยากนะคะในชีวิตเนาะ ผ่านไป นะสามปี ความรู้สึกเราเป็นสาวอะเออยายจ๋าหลายคนนะข้อนี้เอาจริงๆเป็นสาวอะอืมก็อยากได้ลูกเป็นของตัวเองเพราะลูกฝรั่งน่ารักแล้วลูกชายเอาแหม่มน้อยมาให้เลี้ยงบางทีอาทิตย์ละครั้งตอนเอ่อแรกๆอุ้ยแบบว่าอยากได้ในกระใจนะคะแต่เราก็มาปรึกษาสามีอืมสามปีผ่านไปอยากได้แล้วฝรั่งบอกว่าฉันแก่แล้วจะเอามาทำไมลูกเต้า เออฉันแก่แล้วถ้ามีลูกแล้วจะลำบากนะในวันข้างหน้าลูกเรียนขึ้นมาเธอจะยังไงอะเวลาไปเมืองไทยก็จะลำบากอีกหน่อยฉันเกษียณเราอาจจะไปอยู่บ้านนานนะไปอยู่เมืองไทยนานแต่ไม่ไปถาวรเขาก็พูดอยู่แล้วนะฮะอาจจะไปแบบเป็นสองเดือนสามเดือนหรือสี่เดือนอืมแต่ถ้าคุณมีลูกพอขึ้นปหนึ่งคุณจะมีปัญหานะในความรู้สึกของผัวพูดไม่ผิดนะเออฉันก็แก่แล้วฉันคงมาช่วยเลี้ยงลูกไม่ไหวละ อ่าแต่ น้องเขาบอกไม่เป็นไรฉันอยากได้ในช่วงนั้นสามปีแรกก็ถือในช่วงเวลาแห่งความสุขสามปีบวกกับการที่รู้จักกันมาก็เข้าห้าปีนะคะเนาะมาอยู่เมืองนอกนี่เจ็ดปีลูกได้สี่ขวบนะคะเนาะมันก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขสมหวังส่งเงินให้แม่ใช้นะได้เที่ยวบ้างสบายใจรถที่ซื้อไว้อ่ะแม่ก็ได้ใช้ไปช่วงเราไม่อยู่นะคะก็เอาไปใช้อีกจังหวัดหนึ่งแต่พอเราไปเราก็จะเอามานะคะในช่วงระหว่างเที่ยวอยู่เนาะอ่ะก็คือเด็ดขาดเลยล่ะฝรั่งบอกว่าตามใจถ้าคุณจะเอานะคะหรือว่าอยากมีลูกเธอก็เลี้ยงเองนะฉันไม่ขอยุ่งอืมอุ้ยปลื้มปิตินะคะความคิดว่าเออเนาะเดี๋ยวลูกออกมาเขาก็รักเองแหละคนแก่นะยังไงก็เงินทองเขาก็ support อยู่ละนะเออฝรั่งก็ถือว่าโอเคนะคะเอาลูกคลอดมาเขาก็โอเคแต่บอกเลยนะเขาไม่จับลูกเลย <laughs> เออเขาก็บอกแล้วไงว่าเอาไม่ได้เนาะเอาจริงๆเรื่องเด็กนะคะย้อนมาหาตัวเอง ตอนเจ้าตัวเล็กตัวเล็กๆเนี่ยฝรั่งนอฝรั่งเขาจะมองเฉยๆจริงๆในโรงพยาบาลไม่อุ้มเลยนะนอกจากพอเราเขาเริ่มโตขึ้นคอแข็งหรือว่าแข็งแรง ห้าหก เดือนขึ้นสามียายจ๋าถึงช่วยอุ้มนะคะนั่นคือปัจจัยเนาะบางทีเราต้องคิดถึงนะฝรั่งบางคนเขาพูดแล้วพูดเลยแล้วเนี่ยเขามีอายุไงใช่ไหมอ่ะโอเคไม่เป็นไรฉันเลี้ยงก็ได้นะไม่ได้ทำงานก็เลี้ยงลูกปะ บางทีนี้ตัวเองเจ็บป่วยตัวเองเหนื่อยอืมเพราะต้องดูแลผัวหนึ่งละสองตัวเองปฏิบัติตัวเองละแล้วก็ดูแลลูกทีเนี้ยก็มีอารมณ์หงุดหงิดภาวะหลังคลอดเนาะอ่าก็หงุดหงิดก็มีปากมีเสียงกันบ้างเรียกความช่วยเหลือบางทีเขาก็จับให้บางทีเขารำคาญเขาก็บ่นเอาด้วยซ้ำเนาะเพราะเขาก็เข้าวัยเกษียณพอดีนะคะหลังจากนั้นเนาะ เขาก็บ่น เราก็เป็นกลายเป็นมีปากมีเสียงอีซ้ออีแซะกันในความรู้สึกนี่มันลูกของเธอนะ เธอจะไม่ช่วยเลี้ยงเลยเหรอ <laughs> นะลูกลูกครึ่งก็ได้ลูกสาวสมใจโอ้ยตาสั่งลูกครึ่งนะคะเออน่ารักนะตอนนี้สี่ขวบยิ่งสุดยอดเราก็มองหน้าลูกเออนึกถึงย้อนกลับมาก็ว่าเออเราอยากได้เองอ่ะก็เลี้ยงเพราะว่ารายใช้รายจ่ายก็เป็นของเขาเนาะเขาก็ความรับผิดชอบเขาก็ดูแลมาดีนะคะจนเนาะลูกเริ่มเติบโตขึ้นมาสองขวบก็เริ่มทะเลาะกันหนักนะคะเพราะว่าเด็กอ่ะเขาเรียกว่าจะต้องไปนู่นไปนี่พอสองขวบครึ่งเริ่มเข้าโรงเรียนนะคะตอนเล็กๆนี่เลี้ยงเองหมดเนาะก็จะมีเขาไปรับบ้างเราไปส่งบ้างบางทีเขาหงุดหงิดเขาก็ดุเราเราก็ทะเลาะกันแล้วเรื่องในโรงเรียนภาษา ภาษา เราไม่ค่อยได้ก็หวังอาศัยเขาเขาก็ดุเอาเธออยากได้ลูกเธอก็ต้องรับผิดชอบเองเหมือนคนแก่อายมีลูกยามแก่อะไรประมาณนั้นนะคะเออลืมบอกไปว่าหนูอายุห่างกว่าสามียี่สิบห้าปีเลยนะเพราะฉะนั้น <laughs> ยี่สิบห้าปีเนาะเนี่ยนี่ก็ลูกคนแรกของหนู เอ่อ แต่ก็ไม่รู้หรอกชีวิตในวันข้างหน้านะคะทีนี้พอมาลูกได้สองขวบครึ่งลูกเข้าโรงเรียนนะคะเข้ามาสามขวบยายจ๋าเอ้ยหนึ่งมันมีความหงุดหงิดสองไม่อยากอยู่บ้านนะคะการอยู่ในบ้านแล้วลูกไม่อยู่มันทำให้เราทะเลาะกับฝรั่งมากขึ้นงี่เง่าอ่ะเรียกอยู่นั่นแหละอ่ะมันมีความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วตูต้องออกบ้านก็เลยไปหางานทำนะคะทีนี้พอสองขวบเอ้เข้าสามขวบเราก็ทำงานมาได้คอนแทคเนาะ อ่า เราก็บอกเขาว่าฉันจะเอา full time ทีแรกมันเหมือนครึ่งเวลาในจังหวะที่ว่าเออมีเวลาให้ลูกด้วยก็ยกให้เขาแต่พอเราเห็นเงินเราก็อยากทำเต็มเวลาแล้วบอกฝรั่งว่าเธอไปรับไปส่งลูกตอนเช้าตอนเย็นให้ฉันนะตอนเช้าฉันจะเตรียมของไว้ให้ ฝรั่งก็งี่เง่าสุดๆนะคะไหนบอกว่าเธอจะเลี้ยงลูกเอง ทำไมต้องมาเป็นภาระฉันงานเนี่ยเธอไปทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะฮะเอออยู่นี่ฉันก็ดูแลได้แต่ถ้าเธอมีเงินแล้วเป็นของตัวเองเธอก็ต้องรับผิดชอบของเธอเองฉันก็จะไม่ให้เธอถ้าเธอคิดจะทำงานเต็มนี่คือคำพูดของฝรั่ง ก็เลยเดือดเลยนะทะเลาะกันถ้าเธอไม่คิดอยากจะรับผิดชอบฉันกับลูกนะคะเจ็ดปีเต็มนะนี่หมาดๆกำลังทะเลาะกันอยู่ช่วงนี้นะคะฉันก็จะไอ้เลิกลากับคุณเขาว่างั้นอืม มีผัวมีไว้ทำไมนะไม่ช่วยเหลือเนี่ยฉันทำงานหาเงินได้ฉันก็เอามาเก็บมาไว้รับผิดชอบลูกเต้าซื้อข้าวซื้อของไม่ต้องขอคุณดีออกนะความรู้สึกของเมียเพราะว่าพอได้เงินเข้าหนึ่งมีเพื่อนมีสังคมนะคะบางทีวันเย็นมากลับช้าหน่อยนะคะมีเพื่อนมีสังคมมีดื่มแล้วก็มีตังค์เป็นของตัวเองนะคะแล้วก็เป็นอิสระเนาะการส่งบ้านก็เพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นและทีนี้ฝรั่งเห็นทำงานเขาก็ไม่ส่งให้เขาก็ไม่ผิดนะในมุมมองของยายจ๋าเนาะฝรั่งก็เลยพูดขึ้นว่า เธอหาเรื่องเองนะ เธอหาเรื่องเองนะอืมแล้วตอนนี้ลูกสี่ขวบแล้ว สี่ขวบแล้วอย่าลืมนะอีกหน่อยเธอพอขึ้นปหนึ่งนะเธอทำงานเต็มเวลานะคะช่วงนี้ขอเข้างานเต็มเวลา อ่าเธอหยุดงานปีนึงได้ก็แค่เดือนเดียวปกติเราไปบ้านบางทีสองเดือน บางทีเกือบสามเดือนอ่ะ เธอหาเรื่องเองนะเพราะอีกหน่อยเธอได้ contract full time เธอมีโอกาสหยุดแค่หนึ่งเดือนและลูก เธอก็จะได้ไปบ้านแค่ช่วง โรงเรียนปิดเทอมใหญ่นะคะช่วงกรกฎาสิงหาเพราะว่าคริสต์มาสนี่หรือว่าในช่วงจังหวะเมษาหรือคริสต์มาสมันก็จะมีแค่สองอาทิตย์คุ้มค่าไหมแต่ฉันไม่อยู่นะเขาว่างั้นอืมถ้าเธอเธอต้องกลับมาอยู่กับลูกนะอ่าถ้าเธอ มองแล้วเนี่ยถ้าผ่านไปถึงลูกหกขวบเข้าโรงเรียนปหนึ่งเธอต้องรับผิดชอบในข้อนี้เพราะฝรั่งก็ชอบรีแลกซ์และสบายเนาะก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันทะเลาะกันนะคะจากสิ่งที่เขาพูดถึงเนาะเอาจริงๆมันก็ถูกอย่างที่เขาพูดแหละยายจ๋าแต่ว่าหนูมีความรู้สึกว่าอือหือนะนึกว่าเขาจะรักเขาจะหลงลูกนะเออมีลูกสาวที่น่ารักวัยคนแก่แต่กลับกลายว่านึกถึงความสุขของตัวเองนะอันนี้นี่ก็ขอฝากบอกทุกๆคนเนาะ เรื่องการมีลูกโดยที่ฝรั่งไม่เห็นด้วย นะอย่าได้คิดได้ฝัน หลายๆคนนะปรึกษาแล้วทะเลาะกันเนี่ยอย่าได้คิดได้ฝันว่าการสร้างครอบครัวการมีลูกจะเป็นสู่สื่อผูกมัดให้สร้างความสุขครอบครัวเพิ่ม ยิ่งถ้าฝรั่งแก่แบบนี้นะฮะอายุมากเนาะเขาเกษียณแล้วเขานึกถึงชีวิตและอนาคตของเขานะเขาไม่ผิดเขาก็พูดออกมาอย่างชัดเจนทุกสถานการณ์และนี่เขาก็พูดล่วงหน้าถึง อ่าลูกหกขวบที่จะต้องเข้าปหนึ่งเพราะตอนนี้นะคะมาใหม่ๆหมาดๆเลยเนาะลูกสี่ขวบอืมและตอนนี้อยากทำงานเต็มเพราะอยากได้เงินเพิ่มหญิงไทยเราเวลาทำงานเข้าใจป่ะจริงอยู่ว่าเหนื่อยนะแต่พอเห็นเงินแล้วมันคุ้มค่าเกินอะเข้าใจปะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากตะกุยตะกายแล้วทีเนี้ยยิ่งงี่เง่ากับสามีความรู้สึกว่าเอออยากสร้างปักหลักฐานให้กับตัวเองเข้มแข็งแต่เราอาจจะคิดไปไกลไปเองก่อนคำเตือนของฝรั่งบางทีจ๋าอยากให้ทุกคนพินิจพิจารณานะคะแล้วย้อนพินิจพิจารณาแล้วคิดดูเอาความเป็นจริงรักษาไว้ตราบนานเท่านานเท่าที่เราทำได้ชีวิตคู่มันไม่มีอะไรการันตีนะคะอย่างน้อยก็อย่าให้มันเสียกับเรา อย่างน้อยพูดตรงๆเลยนะถ้าเขาไม่แย่จนเกินไปหรือเฮ่จนเกินไปเนี่ยอย่าให้มันเสียขึ้นกับเราเพราะถ้าเกิดว่าเราก้าวไปข้างหน้าแล้วเจอคนที่ไม่ดีกว่าเดิมเราจะเสียดายทีหลังและย้อนกลับมาไม่ได้นะฮะนี่คือปัจจัยเขาเปิดใจเคลียร์ และเป็นเหตุผล สำหรับยายจ๋ามองว่านี่คือเหตุผล ความคิดของเขาเราก็ถอยสักก้าวแล้วก็เคลียร์ในมุมที่ขาดอ่าระหว่างตรงนั้นเพื่อให้เขาเข้าใจและเสริมเติมให้ยายจ๋าว่าเคสนี้ไม่น่าจะมีปัญหาไม่อยากให้น้องฝืนนะคะไม่อยากให้น้องฝืนและดื้อดึงจนเกินไปเนาะ อืมเพราะอย่างน้อยอ่าชีวิตที่ผ่านมาเจ็ดปีนะคะเขาก็มีดีให้กับเราและทุก คำพูดการเคลียร์เราเลือกที่จะยืนและยึดคำพูดของตัวเองและแข็งจนเกินไปมันอาจจะพังทั้งๆที่เรายังไม่เข้มแข็งยังไงยังไงก็ต้องพินิจพิจารณาดู นะคะนี่ก็แนะนำได้แค่นี้เนาะ เออการฟังและปรึกษาเพื่อนบางทีเราก็ต้องดูด้วยแรงเขาขนาดไหนเขาไหวขนาดไหนเราจะเก่งเท่ากับเขาไหมถ้าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้นะคะอืมเราจะยืนอยู่ได้ไหมอย่าลืมว่าเราไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้วหนึ่งสิ่งสำคัญคือเรามีลูก ลูกที่กำลังจะเติบโตขึ้นมา ลูกที่เราอยากได้ เพียงฝ่ายเดียวอืมเขารับผิดชอบเรื่องเงินทองก็ถือว่าโอเค แต่เรื่องการดูแลเขาออกปากแล้วนี่เขาก็ยังช่วยอยู่ มันก็ต้องผ่อนเก่าเนาะบวกลบคูณหารดูให้ดีนะสาวเอ้ยนะคะช่วยเสริมเติมกำลังใจให้น้องด้วยเนาะลูกสี่ขวบนี่กำลังเป็นตาซังเลยอีกสองปีขึ้นปหนึ่งนะคะอันนี้คือการเขาปรึกษาและออกความคิดเห็น เราจะแก้ไขและเคลียร์ยังไงให้ลงตัวและยังมีครอบครัวไว้อยู่นั่นคือปัจจัยสำคัญทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวเองเลือกว่าจะเลือกไปแบบไหนนะคะ เข้มแข็งพอหรือยังยืนได้ด้วยตัวเองหรือยังมีพร้อมที่จะไม่มีเขาได้เหรอ เพราะยิ่งสร้างปัญหาเพิ่มปัญหานั้นมันจะตกอยู่ที่เรานะคะ เนาะ